ใจไม่ได้ต้องว่าง แต่ไม่ต้องถูกยึด หลายคนเข้าใจว่าการปฏิบัติธรรมคือการทำให้ใจว่าง ต้องไม่มีความคิด ต้องไม่มีอารมณ์ และต้องไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอทำไม่ได้ ใจก็ท้อ และเริ่มคิดว่าตัวเองไม่เหมาะกับธรรมะ แต่ถ้าดูให้ลึกจะเริ่มเห็นว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ใจว่าง ท่านสอนให้ใจไม่ถูกยึด ใจว่างเป็นผล ไม่ใช่เป้าหมาย และในหลายช่วงของชีวิต ใจอาจไม่ว่างเลย แต่ก็ไม่จำเป็นต้องทุกข์ เพราะสิ่งที่ทำให้ทุกข์ไม่ใช่จำนวนสิ่งที่อยู่ในใจ แต่คือการที่ใจเข้าไปถือ เข้าไปเป็น และเข้าไปยึด ลองสังเกตดู วันหนึ่งของคุณ มีความคิด มีเรื่องต้องทำ มีอารมณ์ผ่านเข้ามา แทบตลอดเวลา ถ้าใจต้องว่าง ชีวิตคงเดินไม่ได้ แต่สิ่งที่ทำให้เหนื่อย ไม่ใช่เพราะมีเยอะ คือเพราะใจเข้าไปแบกทุกอย่าง เหมือนมันเป็นของเรา คิดหนึ่งเกิด ใจก็เอามาเป็นเรื่องของฉัน อารมณ์หนึ่งมา ใจก็พูดว่า ฉันเป็นแบบนี้ เหตุการณ์หนึ่งเกิด ใจก็เอามาผูกกับตัวตน อดีต และอนาคต พอผูก ใจก็หนัก ทั้งที่สิ่งเหล่านั้นแค่ผ่านมา พุทธแท้ไม่ได้สอนให้ใจผลักสิ่งที่เกิดออกไป แต่สอนให้เห็นว่า สิ่งที่เกิดไม่จำเป็นต้องถูกยึด เมื่อไม่ยึด สิ่งนั้นจะไม่กลายเป็นภาระ หลายคนพยายามทำสมาธิด้วยความตั้งใจว่าต้องทำให้ใจว่าง พอมีความคิดก็หงุดหงิด พอมีอารมณ์ก็รู้สึกผิด แต่ความหงุดหงิดและความรู้สึกผิดก็คือสิ่งที่ถูกยึดเพิ่มเข้าไปอีก กลายเป็นว่า ยิ่งอยากว่าง ใจก็ยิ่งแน่น เพราะใจกำลังต่อสู้กับตัวเอง ถ้าลองเปลี่ยนมุมมอง จากต้องว่าง เป็นไม่ต้องยึด ใจจะเริ่มผ่อน เพราะไม่ต้องไล่ ไม่ต้องห้าม และไม่ต้องแก้ แค่เห็นว่า ตอนนี้มีอะไรอยู่ในใจ และวัวดูว่าใจกำลังเข้าไปเป็นเจ้าของมันหรือไม่ถ้ามีความคิดแล้วใจไม่เอาไปเป็นตัวเราถ้ามีอารมณ์แล้วใจไม่เอาไปเป็นนิยามชีวิตสิ่งเหล่านั้นจะอยู่ได้โดยไม่ทำร้ายใจเหมือนของที่วางอยู่ในห้องถ้าไม่แบกมันก็ไม่หนักหลายครั้งเราคิดว่าถ้าไม่ยึดจะเฉยฉาแต่ความจริงคือการไม่ยึดไม่ได้ทำให้ใจฉามันทำให้ใจเบาและชัดเพราะเมื่อไม่ยึดใจก็ยังรับรู้ยังตอบสนองแต่ไม่ต้องแบกถ้าในบางช่วงคุณรู้สึกว่าใจเต็มมีเรื่องมากไม่ต้องพยายามทำให้ว่างแค่ลองดูว่าตอนนี้ใจกำลังยึดอะไรอยู่ยึดความคิดยึดอารมณ์หรือยึดภาพของตัวเองการเห็นการยึดไม่ใช่การตำหนิแต่มันคือการเริ่มวางโดยไม่ต้องสั่งในข้อที่8นี้สิ่งสำคัญไม่ใช่การทำให้ใจโล่งแต่คือการเห็นว่าอะไรกำลังทำให้ใจหนักเมื่อเห็นตรงนี้ใจไม่จำเป็นต้องว่างแต่จะเริ่มไม่ถูกยึดเรายังอยู่กับข้อที่8นี้ยังไม่ต้องสรุปยังไม่ต้องปิดแค่ฟังและดูใจไปว่าสิ่งที่กำลังเกิดกำลังอยู่ในใจและใจกำลังถือมันหรือกำลังปล่อยให้มันอยู่ได้โดยไม่ต้องเป็นของใครถ้าคุณฟังต่อไปโดยไม่พยายามทำให้สิ่งที่อยู่ในใจต้องหายไปจะเริ่มเห็นว่าปัญหาไม่ใช่การมีอยู่แต่คือการเข้าไปเป็นหลายครั้งเรานั่งอยู่กับความคิดแต่ไม่ได้แค่นั่งเราเข้าไปอยู่ข้างในมันคิดหนึ่งเกิดใจก็เริ่มเล่าเรื่องต่อเติมขยายและผูกโยงจากเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ไม่ใช่เพราะความคิดแรงแต่เพราะใจเข้าไปอาศัยอยู่ถ้าลองสังเกตให้ดีจะเห็นว่าความคิดเองไม่มีน้ำหนักมันเป็นเพียงภาพคำหรือเสียงบางอย่างสิ่งที่ทำให้หนักคือการที่ใจพูดว่านี่คือเรื่ององค์ของฉันพอเป็นของฉันใจก็ต้องดูแลต้องแก้และต้องหาทางออกแต่ถ้าในบางขณะความคิดเดียวกันเกิดโดยที่ใจไม่รับมาเป็นเจ้าของมันจะผ่านเหมือนเมฆผ่านท้องฟ้าท้องฟ้าไม่ได้ต้องว่างเพื่อให้เมฆผ่านมันแค่ไม่ยึดพุทธแท้ ไม่ได้สอนให้ใจไม่มีอะไรเกิด แต่สอนให้เห็นว่าไม่มีอะไรจำเป็นต้องถูกยึด อารมณ์ก็เช่นกัน ความเศร้า ความกังวล หรือความกลัว สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำให้ใจทุกข์โดยตัวมันเอง สิ่งที่ทำให้ทุกข์คือการที่ใจเอามันมาเป็นตัวตน พอเศร้า ใจก็พูดว่า ฉันเป็นคนแบบนี้ พอกังวล ใจก็พูดว่า ชีวิตฉันไม่น่าจะเป็นแบบนี้ คำพูดเหล่านี้ทำให้อารมณ์กลายเป็นเรื่องยาว แต่ถ้าอารมณ์หนึ่งเกิดขึ้น แล้วใจไม่เอาไปนิยามตัวเอง อารมณ์นั้นจะเป็นแค่คลื่น มันมา มันแรง แล้วมันก็ไป คลื่นไม่ต้องถูกผลัก และไม่ต้องถูกอธิบาย มันแค่ผ่าน หลายคนเข้าใจว่าการไม่ยึดคือการปล่อยทุกอย่าง แต่จริงๆแล้ว การไม่ยึดคือการไม่เข้าไปเพิ่มตัวตน คุณยังทำงาน ยังพูด ยังตัดสินใจ แต่ไม่ได้ทำ จากการแบก เมื่อไม่แบก การทำจะไม่หนัก ถ้าลองดูในชีวิตจริง ช่วงที่คุณทำอะไรได้ดี มักเป็นช่วงที่คุณไม่ได้คิดถึงตัวเองมาก ไม่ได้คิดว่าฉันเก่ง หรือฉันแย่ คุณแค่ทำ นั่นคือสภาวะที่มีสิ่งเกิด แต่ไม่มีการยึด ในข้อที่ 8 นี้ ใจไม่ได้ต้องว่าง ไม่ต้องโล่ง ไม่ต้องนิ่ง และไม่ต้องเงียบ แค่ไม่เข้าไปเป็น ไม่เข้าไปเป็นเจ้าของ ไม่เข้าไปเป็นผู้ถูกกระทบ และไม่เข้าไปเป็นเรื่องราว ถ้าในบางช่วง คุณรู้สึกว่าใจแน่น และมีเรื่องมาก ไม่ต้องถามว่าทำยังไงให้ว่าง ลองถามเบาๆว่า ตอนนี้ใจกำลังยึดอะไรอยู่ ยึดความคิด ยึดอารมณ์ หรือยึดภาพของโง่ตัวเองที่อยากให้เป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง การเห็น การยึดไม่ใช่การแก้ แต่มันคือการคลายโดยธรรมชาติ เหมือนมือที่กำ ถ้ารู้ว่ากำโดยไม่ต้องด่า มือจะค่อยๆคลาย ใจก็เช่นกัน เมื่อเห็นว่ากำลังยึด โดยไม่โทษ โดยไม่เร่ง และโดยไม่ผลัก การยึดจะเบาลงเอง ไม่ใช่เพราะทำถูก แต่เพราะไม่ต้องทำต่อ ในข้อที่ 8 นี้ อย่าเพิ่งพยายาม เอาไปใช้ แค่ฟัง และดูใจไป ว่าสิ่งที่กำลังเกิด ยังคงเกิดของมัน และใจกำลังเข้าไปแบก หรือกำลังปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นอยู่ได้ โดยไม่ต้องเป็นของใคร ถ้าไม่เป็นของใคร มันจะไม่หนัก และตรงนั้นเอง ใจจะเริ่มสัมผัสความเบา ไม่ใช่ความว่าง แต่เป็นความเบาที่ไม่ต้องผลักอะไรออก เรายังอยู่กับข้อที่ 8 นี้ ยังไม่ต้องสรุป ยังไม่ต้องปิด แค่ค่อยๆฟัง ค่อยๆรู้ ว่าในขณะนี้ ใจกำลังยึด หรือกำลังเห็น เพียงเท่านี้ ธรรมะก็ทำงานของมัน โดยไม่ต้องมีใครเข้าไปทำอะไรเพิ่ม ถ้าคุณอยู่กับการฟังตรงนี้ โดยไม่พยายามทำให้การไม่ยึดกลายเป็นเป้าหมายใหม่ จะเริ่มเห็นว่าแม้แต่คำว่าไม่ยึดก็อาจถูกยึดได้ บางคนฟังธรรมะแล้วเริ่มจับสภาวะ จับว่าตอนนี้ฉันยึดหรือไม่ยึด จับว่าตอนนี้ทำถูกหรือทำพลาด การจับแบบนี้ดูเหมือนเข้าใจธรรมะ แต่จริงๆแล้วมันคือการยึดอีกรูปแบบหนึ่ง เพราะยังมีฉันที่ต้องทำให้เป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง พุทธแท้ไม่ได้สอนให้ใจเป็นผู้ไม่ยึด แต่สอนให้เห็นว่าการยึดเกิดขึ้นอย่างไร เมื่อเห็นโดยไม่เข้าไปเป็น การยึดจะอ่อนแรงลงเอง ไม่ใช่เพราะถูกห้าม แต่เพราะไม่มีเชื้อ ลองสังเกตดูช่วงที่คุณรู้สึกตัวขึ้นมา แล้วเห็นว่าใจเผลอเอาเรื่องหนึ่งมาเป็นเรื่องของฉัน ถ้าในขณะนั้นคุณไม่รีบตำหนิ ไม่รีบแก้ และไม่รีบอธิบาย การยึดนั้นจะไม่ต่อยอด มันจะหยุดอยู่ตรงการเห็น หลายครั้งเราพลาดจุดนี้ เพราะคิดว่าการเห็นเฉยๆ ไม่พอ ต้องทำอะไรต่อ ต้องว่าง ต้องปล่อย ต้องเข้าใจ แต่การต้องทำต่อ คือการไม่ไว้ใจ การเห็น ทั้งที่การเห็น เพียงพอแล้ว ในระดับของมัน ใจไม่ต้องว่าง ไม่ต้องดี และไม่ต้องถูกต้อง แค่ไม่เข้าไปสวมบทของผู้เป็นเจ้าของ สิ่งต่างๆ ก็จะค่อยๆ คืนสภาพ คืนจากเรื่องของฉัน กลับมาเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น และเมื่อไม่ใช่เรื่องของฉัน ใจก็ไม่ต้องแบก ในข้อที่ 8 นี้ ถ้าคุณเริ่มเห็นว่าการไม่ยึดไม่ใช่ท่าที แต่เป็นผลของการไม่หลง นั่นคือการเห็นที่ตรงแก่น ไม่ต้องฝึกเพิ่ม ไม่ต้องจำ และไม่ต้องเอาไปใช้ แค่ให้มันค่อยๆซึม เหมือนน้ำที่ไม่ต้องรีบไหล แต่ก็ไม่หยุดเรายังอยู่กับข้อที่8นี้ยังไม่ต้องจบยังไม่ต้องปิดแค่ฟังและดูใจไปว่าสิ่งที่กำลังเกิดกำลังถูกยึดหรือกำลังถูกเห็นถ้าถูกเห็นโดยไม่มีใครเข้าไปเป็นแม้ใจจะไม่ว่างแต่ก็จะไม่หนักและตรงนั้นเองคุณจะเริ่มเข้าใจโดยไม่ต้องสรุปว่าเหตุใด พระพุทธเจ้าจึงไม่ได้สอนให้ใจว่างแต่สอนให้ใจพ้นจากการยึดโดยไม่ต้องผลักและไม่ต้องหนี จากสิ่งใดเลย และตอนนี้ไม่จำเป็นต้องพยายามทำให้ใจว่างหรือทำให้ใจ เป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ต้องย้อนทบทวนว่าตลอดเวลาที่ฟังมาคนยึดถูกหรือไม่ยึดถูกหรือไม่สิ่งที่ได้ฟัง ไม่ได้มีไว้เพื่อให้คนเก่งในการปล่อยแต่มันมีไว้ เพื่อให้เห็นว่าสิ่งที่ทำให้ใจหนักไม่ใช่เพราะมีอะไรอยู่ในใจ แต่เพราะใจเข้าไปถือมันเข้าไปเป็นมัน และเข้าไปเรียกมันว่าของฉันถ้าในบางช่วงคุณยังมีความคิดยังมีอารมณ์ และยังมีเรื่องราวผ่านเข้ามาไม่หยุดนั่นไม่ใช่ความผิดและไม่ใช่สัญญาณว่าคุณยังไปไม่ถึงไหนเพราะธรรมะไม่ได้วัดกันที่ความว่างหรือความนิ่งแต่วัดกันที่ใจ ยังต้องแบกอยู่หรือไม่ถ้าความคิด เกิดแล้วใจไม่ต้องอธิบายตัวเองถ้าอารมณ์มา แล้วใจ ไม่ต้องนิยามชีวิตถ้าเหตุการณ์เกิดแล้วใจไม่ต้องเอามันไปผูกกับตัวตน ตรงนั้นคือการคลายที่ลึกกว่าความว่างคุณยังหัวเราะได้ยังร้องไห้ได้ยังทำงานและยัง ใช้ชีวิตแต่ไม่ต้องเอาทุกอย่างมาเป็นภาระของใจการไม่ยึดไม่ได้ทำให้ชีวิตจืดหรือชามันทำให้ชีวิตเบาและจริงเพราะคุณได้อยู่กับสิ่งที่เกิดโดยไม่ต้องเพิ่มเรื่องราวเข้าไปทับตอนนี้ไม่ต้องคิดต่อไม่ต้องสรุปและไม่ต้องเอาธรรมะไปใช้ แค่อยู่ตรงนี้กับความรู้สึกที่กำลังเป็นถ้ามีอะไรเกิดก็ให้มันเกิดถ้ามีอะไรคลายก็ให้มันคลายใจ ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของทุกอย่าง ปล่อยให้สิ่งที่เกิด เป็นเพียงสิ่งที่เกิด และปล่อยให้ใจ พักจากการแบก พักจากการเป็น และพักจากการต้องทำให้ถูก ตรงนี้อาจไม่ว่าง แต่ไม่หนัก อาจไม่พิเศษ แต่พอดี และถ้าคุณเริ่มเห็นความเบา เล็กๆ ตรงนี้ไม่ต้องรีบดีใจ และไม่ต้องรีบเก็บ แค่ปล่อยให้มันเป็นไปของมัน เหมือนลมหายใจที่ไม่ต้องมีใครคอยควบคุม เท่านี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับช่วงเวลานี้ ให้ธรรมะทำงานของมันในแบบที่ไม่ต้องมีใครเข้าไปจัดการ และให้ใจได้กลับมาอยู่กับชีวิตอย่างธรรมดา แต่ไม่ต้องแบกอีกต่อไป